สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเม็ดทุกทุกท่านครับ ตอนนี้บ่าวเม็ดอยู่ที่สะพานลอยนะฮะท่านผู้ชมสะพานลอยนะฮะท่านผู้ชมครับ อยู่ข้างหน้าบ่าวเม็ดก็จะเป็นแยกรัชดานะฮะท่านผู้ชมครับแยกรัชดา นะครับผม แต่บ่าวเม็ดจะพาท่านผู้ชมนะมารับชมสะพานลอยที่บ่าวเม็ดเห็นแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมครับสวยงามจริงๆ เอกลักษณ์นะฮะ รูปทรงคล้ายๆกับ อ่าสวนสกายวอล์กประตูน้ำนะครับผม นะท่านผู้ชมครับนะ กลางคืนบ่าวเม็ดว่าสวยมากๆนะฮะท่านผู้ชมครับนะ ก็จะมีต้นดอกไม้นะฮะ ผู้แต่บ่าวเม็ดไม่รู้ว่าต้นอะไรนะฮะท่านผู้ชมครับนะ ใครรู้ก็บอกบ่าวเม็ดด้วยนะฮะท่านผู้ชมสวยจริงๆ นะครับ ตั้งอยู่บนสะพานลอยนะครับผมกลางคืนนี่น่าจะสวยมากนะฮะท่านผู้ชมครับจะ อ่า จะมีไฟนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมดอกดอกไฟนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหสวยจริงๆนะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่บ่าวเม็ดชอบมากๆนะฮะ นี่เลยท่านผู้ชมเนี่ย ตกแต่งความใส่ใจนะของคนไทยนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม สะพานสะพานลอย แบบ สวยจริงๆนะฮะ ข้างหน้าบ่าวเม็ดก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะท่านผู้ชม วิ่งตัดถนน รัชดานะฮะสี่แยกรัชดานะอันนี้จะเป็นตึกช้างนะครับ อีกมุมหนึ่งนะที่บ่าวเม็ดอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะก็คืออีกมุมหนึ่งอีกสถานที่หนึ่งที่ความเจริญของเมืองไทยนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชม ถนนหนทางข้างล่างก็จะเป็นทางรถยนต์นะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทาง ธรรมดานะครับผมเอกก็จะเป็นทาง ลอดอุโมงค์นะฮะท่านผู้ชมครับแต่สำหรับ มนุษย์ถ้ำบ้านเราเม็ดก็จะเรียกว่าถ้ำนะฮะ เขาอาจจะเรียกว่าถ้ำก็ได้นะฮะเพราะเพราะว่า กลุ่มพวกนี้เขาจะอยู่ในถ้ำนะฮะเป็นประจำเขาก็จะ เห็นถ้ำเห็นแบบนี้อุโมงค์แบบนี้เขาจะเรียกว่าถ้ำนะฮะท่านผู้ชม อยู่ข้างบนก็เป็นทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะทางรางรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่แหละความเจริญของเมืองไทยอีกสถานที่สถานที่หนึ่งนะฮะที่บ่าวเม็ดอยากให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะได้เห็นว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ว่า อยู่กรุงเทพมหานครอยู่ตัวเมืองใหญ่ๆนะฮะจะเจริญนะฮะไม่ใช่นะฮะตามชานเมืองนะฮะก็เจริญเหมือนกันนะถนนหนทางนะฮะตามต่างจังหวัด ก็เจริญนะฮะ เมืองไทยนี่ทั่วประเทศไทยนะฮะจะไม่มีแทบไม่มีดินนะฮะ ถนนหนทางนี่เป็นถนนลาดยางหรือคอนกรีตนะฮะทางไปไร่ไปนาก็จะเป็นทางคอนกรีตหมดเลยนะฮะ แตกต่างกับบ้านวามิตรนะฮะท่านผู้ชมแตกต่างกับบ้านวามิตรบ้านวามิตรเนี่ยก็จะ ทางไป ตามซอกซอยนะฮะก็จะเป็นทาง ทางโคลนนะฮะ ทางขี้ตม นะฮะนี่คือ ถนนของเมืองไทยท่านผู้ชมครับ กี่เลนนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเลนนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ความรวยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะฮะ รวยจริงๆเมืองไทย เขาเน้นพัฒนาจริงๆนะฮะคนคนไทยเนี่ยเน้นพัฒนาจริงๆที่ยอมรับนะฮะท่านผู้ชมภาษีมาจากประชาชนนี่ก็มาสร้างพัฒนา พัฒนามันอู้ตรงข้างหน้าบะเม็ดก็จะเห็นนะฮะ เห็น อ่าเป็นสวนดอกไม้นะท่านผู้ชมครับบะเม็ด เฮ้ยไม่ได้เดินไปนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห แต่วันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินไปตรงโน้นนะฮะท่านผู้ชมตรงที่มีดอกไม้นะเห็นสวยงามจริงๆ โอ้โหท่านผู้ชมครับ อยากได้ไปไว้ที่บ้านมาเม็ดสัก สามเลนนี่ก็โอ้โห หรูหราแล้วท่านผู้ชม เส้นทางก็ชัดเจน โอ้โหตีเส้นแบบชัดเจนนะฮะวิ่งช่องใครช่องมันนะฮะ นี่คือ คน คนไทยนี่ทำอะไรชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางก็เหมือนกันนะฮะว่าจะเป็น เรื่อง งบประงบประมาณก็ชัดเจนนะฮะ ให้ประชาชนรู้นะฮะ ให้เหมือนบ้านมาเม็ดนะไม่รู้ว่าภาษีมาจาก ภาษีของประชาชนนี่เสียไปไม่รู้ว่า เอาไปไหนนะฮะภาษีของประชาชนนะฮะ มาเม็ดก็เสียภาษีไปเดือนละ หกเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยกว่าบาท แต่ละปีนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเอาภาษีไปจากไหนนะฮะเอาภาษีไปทำอะไร สำหรับผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่บ้านมาเม็ดนะ ไม่เอามาพัฒนาบ้านเมืองนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับเป็นสกายวอล์กที่ สวยนะฮะอุ้ยรถไฟ สุดยอดจริงๆนะฮะ ว้าวท่านผู้ชมครับ รูปทรงนะฮะท่านผู้ชมก็คล้ายกับ สกายวอล์ก ประตูน้ำแต่ว่าที่สกายวอล์กประตูน้ำเนี่ยจะไม่มีดอกไฟแบบนี้นะครับผม จะไม่มีดอกไฟแบบนี้นะครับผม แต่ว่าสกายวอล์กตรงนี้มีดอกไฟติดกลางคืนนะบะมิดคาดว่าน่าจะสวยมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้ามีเวลาบะมิดจะมาอัปเดตกลางคืนนะฮะท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมครับบะมิดจะพาท่านผู้ชมเดินไปดู ดอกไม้ตรงนู้นนะฮะท่านผู้ชมครับผมไม่เห็นสวยมากนะฮะ ทีนี้บะมิดก็เดินลงสะพานนะฮะ สะพานลอย ตอนนี้บะมิดไม่รู้ว่า โรงแรมหรืออะไรนะฮะโรงแรมหรือ สำนักงานนะฮะท่านผู้ชม เอส ซี บี Park Plaza นะ Park Plaza น่าจะเป็นห้าง โอ้ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะฮะ จอดรถของลูกค้านะฮะท่านผู้ชมครับนะ กันตีเส้นแบบนะฮะ เป็นเส้นเส้นแบบนี้เป็นที่เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม โอ้มาเม็ดเดินมาจากนอกนะฮะท่านผู้ชมครับ สะพานลอยนะฮะ สะพานลอยนะฮะท่านผู้ชมครับนะ จะพาท่านผู้ชมดูเดินไปดูดอกไม้ เห็นดอกไม้สวยนะฮะท่านผู้ชมแต่มาเม็ดไม่กล้าเข้านะฮะท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้มาเม็ดเข้าหรือเปล่านะฮะ สถานที่มาเม็ดไม่คุ้นเคย แต่มาเม็ดก็อยากจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม โอ้เดินสกายเดินอันนี้ดีกว่านะฮะ ถ้าเดินตรงนู้นร่มนะฮะท่านผู้ชมร่มดีนะฮะแต่ว่าตรงเม็ดจะเดิน อ่าทางฟุตบาทนะ โอ้ดอกไม้สวยจริงๆนะครับ อุ้ย ดอกไม้สวยจริงๆนะท่านผู้ชม ทำให้ก็เดินไปมั่วนะท่านผู้ชมครับผมอยากอยากอัปเดตให้สถานที่ที่แปลกๆนะฮะ สถานที่ที่ อ่าหลายช่องยังไม่มาถ่ายนะฮะ พูดไม่มิดไม่กล้าเข้าไป <laughs> ขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมครับไม่มิดไม่กล้าเข้าไป ข้างในนะครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในท่านผู้ชมครับไม่มิดไม่กล้าเข้าไปนะ อ๋อเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะท่านผู้ชมครับ ธนาคารไทยพาณิชย์น่าจะเข้าได้อยู่นะ แต่ไม่ไม่กล้าเข้าไปนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมบาเม็ดมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ เป็นสถานที่เป็นดอกไม้นะฮะ สวยงามจริงๆนะ แต่ไม่ไม่กล้าเข้าไปเพราะพระองค์ท่าน คล้ายๆกับ สวนจตุจักรสวนดอกไม้นะฮะท่านผู้ชมครับ สวยงามจริงๆ เขาจะ น่าจะปิดตรงนี้น่าจะไม่ให้เข้านะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเปิดตรงนี้ไม่กล้าเข้าอยู่ ต้องไปขออนุญาต กับเจ้าหน้าที่นะแต่ว่าก็จะเจ้าหน้าที่ปิดไว้นะฮะ โอเคท่านผู้ชมครับบะเม็ดขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม โหเหงื่อแตกเลยบะเม็ด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบะเม็ดนะครับขอบพระคุณมากๆครับ